คิมจองโฮ นายอยู่ที่ไหนอะ
แล้วเธออยู่ที่ไหน
ฉันอยู่แถวบ้านพ่อแม่นายอะ
เธอมาที่นี่ทำไม
ฉันกำลังตามหานายอยู่
บอกแล้วไงว่าช่วงนี้อย่าออกไปไหนคนเดียวอะ โทษที ขอโทษด้วยนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะตวาด
นาย โกหกใช่ไหม ที่นายบอกว่าเริ่มชอบฉันหลังจากที่ฉันบอกชอบนายนายโกหกใช่ไหม
ทำไมจู่ๆถึงได้
งี่เง่าชะมัดเลยนายชอบใครคนหนึ่งมานานขนาดนี้ได้ยังไง
เออฉันไม่รู้ว่าเธอไปได้ยินอะไรมานะแต่ว่า ไม่ต้องกดดัน มันก็แค่การแอบปิ๊งคนอื่นแบบที่วัยเด็กเขาเป็นกันน่ะ
นายโกหกอีกแล้ว เลิกโกหกฉันสักทีเถอะคิมจองโฮ
แล้วจะให้ฉันทำยังไง ให้ฉันบอกเธอเลยไหมว่าอยากกอดเธอใจจะขาดแล้วเนี่ยหรือไม่อีพยอนอุงไปซะฉันรอไม่ไหวแล้วให้บอกฉันอยากจูบอยากนอนกับเธอเลยไหม
ถ้านายรู้สึกแบบนั้นจริงๆก็บอกกันมาเลย
ฉันชอบเธอ เป็นเธอมาตั้งแต่แรก มีแค่เธอคนเดียว
사랑이 오나 봐요. 나의 마음이 자꾸 그대를 찾나 봐요. 음, 그대를 떠올리면 내 맘엔 그댈 닮은 봄이 찾아와요. 한겨울이라도 궂은 비가 내려도 찬바람이 불 때도 난 항상 그대죠. 별이 빛나는 오늘 밤에 그대를 가득 안고서 사랑한다고 말할게 너에게. 네가 빛나는 오늘 밤에 그대를 가득 안고서.
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ